นะคะ มาชมเด็กอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะ มารับชมได้เลยค่ะ
มาฟังได้เลยค่ะ
เริ่ม
ขออาขา นออานาพออาพา หออาหา ทออาทา ฝออาฝา มออามา พออาพา ออาอา ปออาปา ผออาผา สออาสา ทายาตามมาสาราอาซาฝากา ขออา ขานอ อานาพออาพา หออาหา ทออาทาฝออาฝา มออามา พออาพา ออาอา ปออาปา ผออาผา สออาสา ทายาตามมา สาราอาซาฝากา
เย้สุดยอดค่ะ
มาต่อใบที่สอง ค่ะ
เริ่ม
ชอช้างสระอะชออะ ชะ ทออะทะกออะกะ งออะงะสออะสะลออะละ วออะวะพออะพะซออะสะตออะตะ หออะหะ นออะนะ มะละทะเล ตะปูธุระจะดู ใบที่สามค่ะ กออีกิขออีขีคออีคีงออีงิจออีจิชออีชีชออีชิชออีชิดออีดีตออีติหออี พออีพี พออี พี นออีนี บออีบีปออีปีผออีพีพออีพีมออีมิ ยออียิลออีลินออีลิวออีวีสออีสีอาอีอีฮออีฮิกะทิวิธีวาซาวีวิชาศิลากิริยา มะลิบิดานาฬิกา
จบเลยค่ะ สุดยอด
อ่านจบแล้วค่ะ